สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Yippy Yippy Channel นะครับ ครับคลิปวันนี้เกี่ยวกับการเรียนออนไลน์ของนักเรียนนะครับ เนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับ แล้วก็ทำให้โรงเรียนต่างๆเนี่ยต้องปิดนะครับ ตอนนี้นะ แล้วก็จะเปิดอีกทีมันก็อีกหลายเดือนนะครับ ทีนี้ทางรัฐบาลเขาก็ให้มีเรียนออนไลน์ขึ้นมานะครับ ทีนี้ใครที่มีทีวีอยู่ที่บ้านแล้วนะครับ แล้วก็มีกล่องตัวนี้นะครับ ก็สามารถเรียนออนไลน์ได้นะครับนะ โดยที่บ้านไม่ต้องมีเน็ตนะครับ มีกล่องเขาเรียกว่ากล่องทีวีดิจิตอลจำได้ไหมฮะตอนนั้นรัฐบาลเคยแจกนะครับ ที่รัฐบาลเคยให้เงินสนับสนุนมาแล้วก็ให้เราไปซื้อน่ะเนี่ยนะตอนนี้ยิปปี้ก็ซื้อตัวนี้ใช้มาหลายปีแล้วนะครับ ตัวนี้นะนี่นะครับ ก็สามารถดูเรียนออนไลน์ได้นะครับ เดี๋ยวมาดูนะ กล่องตัวนี้นะครับนะ นี่คือเป็นกล่องทีวีดิจิตอลนะครับ เปิดดูเลยนะครับ ตอนนี้นะครับรัฐบาลเขาได้อนุมัติโดยกสทช.นะครับ ช่องพิเศษนะครับ เกี่ยวกับการเรียนออนไลน์เลยนะครับ มาหลายหลายช่องเลยนะครับนะนี่นะครับเนี่ยฮะตอนนี้วันที่ 18แล้วครับ ตอนนี้มีการเรียนการสอนแล้วนะครับ นี่อย่างของลูกสาวของยิปปี้นะครับ ตัวนี้เป็นช่อง 48 นะครับม.3 นะฮะเนี่ย เดี๋ยวม.ไหนช่องอะไรบ้าง เดี๋ยวยิปปี้ขึ้นให้นะครับว่าม.ไหนช่องอะไรบ้างอันนี้ครับก็จะเห็นรายชื่อช่องนะครับที่เพิ่มขึ้นมาตอนนี้นะครับ ในช่องทีวีดิจิตอลนะครับ เนี่ยเป็นช่องสำหรับการเรียนออนไลน์ทั้งนั้นเลยนะครับ ขึ้นอยู่ว่าบุตรหลานของเราอยู่ชั้นไหนนะครับ ก็จะมีทุกชั้นเลยตั้งแต่อนุบาลไปจนถึงม.ปลายเลยนะครับ เนี่ยนะ
80เอาพออันต่อไปจะมักเพิ่มอีก10
นี่นะครับ ช่องเยอะเลยนะครับ เนี่ยก็สามารถเรียนได้โดยที่ไม่ต้องมีอินเทอร์เน็ตนะครับ ไม่ต้องผ่านมือถือก็ใช้ได้นะดูได้ผ่านกล่องทีวีดิจิตอลแบบนี้นะครับ
เรามากที่สุด